ธรรมนัสเยี่ยมโรงงานผลิตยางรถยนต์ที่ระยอง ให้กยท.ซื้อยางพาราเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาราคายางตกต่ำ สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตรถยนต์นะคะ บริษัทวาอี้กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมหลักชัยเมืองยางจังหวัดตำบลสำนักทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ โดยได้เยี่ยมชมกระบวนการผลิตภายในโรงงาน ก่อนจะพบปะกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็พี่น้องประชาชนของเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดระยอง และก็จังหวัดจันทบุรีที่มารอต้อนรับค่ะ ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสก็ได้กล่าวว่าปัจจุบันนะคะ พบว่าปัญหาราคายางพาราตกต่ำซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มอบหมายให้ตนเดินทางมาดูโรงงานผลิตยางรถยนต์ในวันนี้ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะ มีนโยบายที่จะส่งเสริมในราคาในด้านของราคายางพารา เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ต้องโค่นยางพาราไปปลูกพืชชนิดอื่นค่ะ โดยการยางแห่งประเทศไทยก็ได้จับมือกับภาคเอกชน ในการผลิตยางรถยนต์ที่ใช้ในหน่วยงานราชการทั้งหมดนะคะ ซึ่งบริษัทดังกล่าวผลิต ยางรถยนต์ที่มีคุณภาพส่งขายทั่วโลกเลยค่ะ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเกษตรกรชาวสวนยางนั่นเอง จากนี้ไปนะคะ การยางแห่งประเทศไทยจะได้ประสานงานกับบริษัทหวาอี้ดังกล่าวนะคะ เพื่อลงนามความร่วมมือที่จะซื้อน้ำยาง หรือยางแผ่นจากเกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือ ในยางพารามีราคาสูงขึ้นค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ในพืชชนิดอื่นๆนั้น ก็จะมีส่งเสริมให้ราคาสูงขึ้นด้วยเช่นกัน โดยการทำการตลาดนะคะ ก็อย่างเช่นการหาตลาดต่างประเทศ และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ร้อยเอกธรรมนัสก็ได้กล่าวถึงแปลงเอกสารสิทธิ์ที่มีที่ดินนะคะสปก.ด้วยว่าในเรื่องของที่ดินสปก.นะคะ เปลี่ยนเป็นโฉนดทางการเกษตร หลังจากที่เกษตรกรเข้าไปทำประโยชน์ครบ 5 ปีแล้วนั้นนะคะ ได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเมื่อวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งมีผลบังคับใช้ทันทีค่ะ และในขณะนี้นะคะ ทุกจังหวัดกำลังเร่งออกโฉนดเป้าหมายประมาณ 22 ล้านไร่ จะทยอยออกให้กับประชาชน ซึ่งเบื้องต้นนะคะ จะมีการมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนก่อนวันที่ 15 มกราคม 2567 ค่ะ ก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่ถือที่ดินสปก.นะคะ ก็รอดูนะคะ วันที่ 15 มกราคม 67 จะมีพื้นที่ไหนได้บ้างนะคะ